สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูไอลิน
ในช่องไอที่ โนแม็กกี้
วันนี้เราจะมาทำนกแก้วกันนะคะ
นกแก้วกัน
ไปเริ่มทำกันเลย
เลย
เมื่
นกแก้วมันไม่ยอมเกาะ
อกี้สุดทนแล้ว นี้เราจะมาพับนกแก้วกันนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมี กระดาษโอริกามิในขนาด 15 คูณ 15 เซน และก็ ปากกาเมจิกสีดำ และก็กรรไกรนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย ขั้นตอนแรก พับครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็พับครึ่งหนึ่งในด้านหนึ่ง แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็พลิกไปด้านหลัง แล้วเราก็พับสามเหลี่ยม แล้วก็กางออกมา แล้วก็พับครึ่งหนึ่งในด้านหนึ่ง แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็พลิกไปด้านนี้ แล้วก็กดตรงกลาง แล้วก็รวบมาแบบนี้ตามรอย ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เอาด้านนี้ มาชนตรงกลาง แล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนตรงกลาง แล้วเราก็พลิกไปด้านหลัง แล้วก็พับเหมือนกัน แล้วเราก็เอาด้านนี้พับลงมาตามรอย แล้วเราก็กางออกมา ให้หมดเลย ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พับ มาแบบนี้ แล้วเราก็เอากรรไกรมาตัดตรงนี้ รอยนี้นะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็รวบเหมือนเมื่อกี้เลย กลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เอาตรงนี้ พับขึ้นไปแบบนี้ตามรอย แบบนี้ แล้วเราก็พลิกไปด้านหลัง แล้วเราก็ทำเหมือนกันแบบข้างที่แล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้พับลงมา แบบนี้ แล้วเราก็เอาอันนี้ตรงนี้ที่ตัดไว้ตั้งขึ้นมา แล้วเราก็เปิดรูตรงนี้ แล้วเราก็ พับลงมา แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนกับรอยตรงกลาง แล้วเราก็ทำเอาด้านนี้มาชนตรงกลาง แบบนี้ แล้วเราก็เปิดออก แล้วเราก็พับอันนี้ขึ้นไป แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พับอันนี้ลงมาก่อน แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง นี่ แล้วเราก็เปิดออกมา แล้วเราก็พับขึ้นไปแบบนี้ แล้วเราก็พับลงมาเหมือนกัน แล้วเราก็พลิกไปอีกด้านหนึ่ง แล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนตรงกลาง แล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็หันมาด้านนี้ แล้วเราก็พลิกอันนี้ลงมา แล้วเราก็พับอันนี้มาแบบนี้ตามรอยตรงนี้เลย แล้วก็ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้ว แล้วก็พับอันนี้แบบนี้ลงมา นี่ แล้วเราก็เอานี้ลงมาตามรอยตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เปิดขึ้นไป แล้วก็เอาด้านนี้มาชนกับรอยนี้ แบบนี้ แล้วเราก็เปิดกลับไป แล้วเราก็เปิดรูตรงนี้ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ หันไปด้านนี้แล้วก็ทำเหมือนกันเลย ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พับมุม ตรงปีก เข้าไปนิดนึง แบบนี้ แล้วก็กลับไปด้านนี้ แล้วเราก็พับเหมือนกัน แบบนี้ แล้วเราก็ ทำหักมาแบบนี้ เลย เสร็จแล้วเราก็ ปัดกลับขึ้นไป แล้วเราก็เปิดตรงนี้ แล้วก็พับกดลงไปตามรอย เสร็จแล้วเราก็เปิดรูตรงนี้มา แล้วก็เอามุมเนี้ยไปชนกับตรงนี้ แล้วก็พับกลับมา แบบนี้ แล้วก็พับกดเข้าไป แล้วเราก็หัก ตรงปลาย ปาก แบบนี้ แล้วก็เปิดกลับมา แล้วก็กดลงมานิดนึง แบบนี้ เสร็จแล้วมาที่ขา ขาเราก็พับลงมา แบบนี้สองข้าง แล้วก็ทำเหมือนปากเลย เปิดออกมา ก็พับลงไปตามรอย ข้างนึงก็ทำเหมือนกัน จุ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะมาวาดหน้าน้องนกเลย ตะมุตะมิ ก็จะได้น้องนกแบบนี้เลย ก็เสร็จไปแล้วนะคะการพับนก เสร็จนะคะการพับนกแก้วคอเซ็นเตอร์
เอ๊ะ
เอาแก้วมาคอ
ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด กระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
นกแก้วคอลเซ็นเตอร์